สวัสดีครับ ผมนาย Sodeekeen Parsongchan รหัสนักศึกษา หกแปดสองศูนย์ศูนย์สี่สามสี่ นะครับ วันนี้จะมาทำในส่วนของ mini project นะครับ ผมจะทำเป็นไม้เท้าของช่วยเหลือของผู้ป่วยพิการนะครับ งานแรกเปิดส่วนของ SolidWorks ขึ้นมา part หนึ่งนี้ผมจะทำในส่วนของด้ามจับนะครับ เปิดใช้เป็น front plane นะครับ แล้วก็ sketch front plane sketch ก็ลายครับผมไม่ใช้ ก็ลากแบบในหัวหรือว่าแบบที่เราแบบร่างไว้ก่อนอะไรนะครับร่างไว้คร่าวๆก่อนนะครับ คร่าวๆกันได้เลยตรงนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขภายหลังได้ประมาณไหนก็แล้วแต่เราเลยนะครับใช้เป็นประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ แล้วก็เราจะมาลากได้อะไรได้อยู่ ก็มาวาดแบบของเราเลยนะครับ เราต้องการแบบไหน ผมใช้ในส่วนของ trim นะครับ เดี๋ยวอันแรกผมต้องเป็นตรงนี้ก่อน ตรงนี้กับตรงนี้มั้ง แล้วก็ตรงนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ใช้นี่เป็นเดิมครับ ใช้ลายในการวาดโค้งครับ ผมใช้เป็นตัว A นะครับ กดตัว A แล้วก็จะโค้งแบบนี้ให้ นิดนึงประมาณนี้ อ่า แล้วก็ลากมาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ลายครับ นี้ก็ลบไปก่อนได้นะครับ เอ่อใช้ทีม ทีม ทีมลบครับ นะครับ แล้วก็ลากโค้งขึ้นมาตัว A แบบนี้ให้มันสูงไปเดี๋ยวผมจะปรับอีกทีนึงประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะสูงไปแบบนี้ ก็ลากลงมาครับมันดูแปลกๆผมวาดใหม่ดีกว่า ก็ทิมก็ได้นะครับ หรือว่า delete ก็ได้ ได้ delete ไม่ส่งไปก็ลากลงมาหน่อยครับ อันนี้ครับสมมาตรหน่อยนี่ครับ แล้วก็ตัว A ให้มันโค้งเนี่ย อ่า ประมาณนี้ นี่รู้สึกมันแปลกๆ มันน่าใหญ่กว่าก็ปรับได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า นี่ก็ลงมาหน่อย นี่กำลังดีครับ ให้ขึ้นมาหน่อยก็ได้แบบให้เราจับแน่นๆมือหน่อย จะได้ไม่เล็กเกินไป ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังผมตั้งใจให้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต่อไป ตัวนี้ใหญ่ไปก็เล็กลงหน่อยนิดนึง โอเคแล้วก็มา Smart Dimension นะครับ ขนาดที่ผมต้องการนะครับ อันนี้สัก ห้าสิบก็ได้ ห้าสิบนะครับ ความสูงตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบครับ นี่ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกัน อันนี้จะขึ้นมาหน่อยนะครับ สักหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมครับจะขึ้นมานิดนึง ตั้งใจนะครับเนี่ย ก็นี่ครับ เป็น สี่สิบครับ อันนี้เป็น หกสิบห้าครับ ความยาวตัวนี้เป็น สองร้อยครับ ตรงนี้เป็น หกสิบครับ นี่ต้องเป็นเส้นเดียวกัน ลบออกก่อนก็ได้ครับ ก็ลากใหม่ อันนี้ครับ นี่ถูก Smart Dimension ครับ นี่ก็ฝั่งนู้นเท่ากันนะครับ ก็คือหกสิบ ตรงนี้ครับ สัก สี่สิบห้าองศา นี่ก็เป็น สี่สิบห้าองศาครับ นี่เหมือนกันนะครับ เป็น อันนี้ใช้เป็น มันจะเนี่ยขึ้นไปนิดนึงครับ สักห้าสิบห้าองศา อ่า ประมาณนี้นะครับติ๊กถูก ก็ feature ครับ มาขึ้น ทรี ดี กัน เป็นใช้ Extrude นะครับ แล้วก็มาวาดกัน ใช้เป็นส่วนของ Mid Plane นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง สัก หกสิบไหม ลองดูก่อนว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า ถ้าใหญ่รู้สึกว่าใหญ่ไปแบบก็ก็ลดลงมาหน่อยครับ สักห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เห็นว่ามันแบบอาจจะดูคมๆอะไรใช่ไหมครับ ก็ปรับไปนี้ก่อน ใช้เป็นส่วนของ fillet นะครับ ในการลบคม ที่ดูแบบแบบนี้อาจจะแบบมันเยอะไปใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก่อน fillet ใหม่ ลองกดดู แบบ เอ๊ะ ศูนย์จุดห้า มันเล็กไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ปรับมันนะครับ สักห้าอะไรเงี้ยลองดูก่อน เพราะว่ากำลังดีนะครับ ห้า มาติ๊ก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 เลยครับ ติ๊กทีเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือมาติ๊กทีละเส้นผมว่าติ๊กทีเดียวแบบนี้ง่ายกว่านะครับ ได้แบบได้ทุกด้าน แบบนี้ ไปได้แบบเร็วๆนะครับ ยกเว้นด้านท้ายนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องใช้ไป ในการต่ออีกนะ ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ Ctrl Z ออกมา ใหม่เอาใหม่ Fillet ครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้หมดนะครับ Fillet ครับ ใช่ตรงนี้ใช้เป็น เล็กหน่อยนะครับห้าสิบห้าตัวละ สีด้านนี้ครับ โอเคแล้วก็ที่เหลือก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้ แค่นี้ โอเคประมาณนี้ครับก็ที่ถูก นี่ผมตั้งใจไว้เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ fillet เลยออกนะครับตรงนี้ ก็อันใหม่อีกรอบนึง ผมลืมผมพลาด ผมพลาดไปนิดหน่อย เอาใหม่ครับเอาใหม่ได้ไม่เป็นไร นะครับผมเผลอไปติ๊กตะกี้มันติ๊กมันมัน มันเยอะไปนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูก ก็ลองดูว่าได้ไหมรอบนี้ โอเคประมาณนี้นะครับที่ผมต้องการ ครบแล้วก็เสร็จนะครับในส่วนของ part ที่หนึ่ง ก็ไปต่อกันที่ part ที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับ